เคยได้ยินไหม โรงพยาบาลบางแห่ง มีชั้นที่ถูกปิดตายตลอดกาล คืนนี้ เราจะพาคุณไปพบกับชั้นหก ที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง และห้องผ่าตัดหมายเลขหก ที่ไม่มีใครเคยกลับลงมา อย่าดูคนเดียว ถ้าไม่กล้าขึ้นลิฟต์ตอนตีหนึ่ง อย่าขึ้นไปชั้นหกหลังเที่ยงคืนเด็ดขาด ประโยคเตือนจากคุณป้า ที่เป็นแม่บ้านประจำโรงพยาบาล ยังคงดังก้องอยู่ในหัวของแพร นักศึกษาฝึกงานพยาบาล ที่เพิ่งมาฝึกในโรงพยาบาลศรีวิภา ได้เพียงหนึ่งสัปดาห์ โรงพยาบาลแห่งนี้ เป็นโรงพยาบาลเก่า ตั้งอยู่ในเขตชานเมือง ตัวอาคารเดิม สร้างมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง และแม้จะมีการปรับปรุงใหม่เรื่อยๆ แต่หลายส่วนของโรงพยาบาล ยังคงบรรยากาศขลังและเงียบสงัด โดยเฉพาะตึกเก่า ซึ่งมีทั้งหมดหกชั้น ในตึกนี้ ชั้น หนึ่งถึงห้า ใช้งานได้ปกติ เป็นห้องผู้ป่วยทั่วไป ห้องฉุกเฉิน และห้องพยาบาล แต่ชั้นหกกลับถูกปิดตาย แพรเริ่มสงสัยตั้งแต่วันแรกที่ขึ้นเวรดึก เธอเดินผ่านหน้าลิฟต์เก่าๆ ที่มีป้ายกระดาษเขียนด้วยลายมือสั้นๆว่า ห้ามกดชั้นหก แน่นอนว่าคนทั่วไปคงไม่กล้าเสี่ยง แต่แพรเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็น และเมื่อคุณป้าแม่บ้านเอ่ยปากเตือนว่า อย่าขึ้นไปชั้นหกหลังเที่ยงคืน ไม่งั้นจะไม่ได้กลับลงมา มันกลับทำให้เธอรู้สึกอยากรู้มากขึ้น คืนนี้เป็นคืนที่สามของการขึ้นเวรดึก เวลาล่วงเลยไปถึงเที่ยงคืนสามสิบห้า ห้องพยาบาลเงียบสนิท ผู้ป่วยส่วนใหญ่หลับหมดแล้ว เพื่อนร่วมเวรของแพรขอตัวไปงีบบ้าง ส่วนเธอ นั่งอยู่หน้าลิฟต์ คิดอยู่ในใจว่า หรือจะลองกดดูสักครั้ง นิ้วมือของเธอกดไปชั้นหกอย่างช้าๆ ประตูลิฟต์ปิดลงอย่างเงียบกริบ เสียงลิฟต์ดังขึ้นเมื่อถึงชั้นหก แต่ประตูกลับไม่เปิดอัตโนมัติ แพรรออยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะก้าวไปเคาะเบาๆที่บานประตูลิฟต์ ประตูลิฟต์เปิดออกเองอย่างช้าๆ เผยให้เห็นทางเดินมืดๆ ไม่มีไฟ ไม่มีเสียง ไม่มีอะไรขยับเคลื่อนไหวเลยสักนิด แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุก คือกลิ่นที่โชยออกมา กลิ่นยา กลิ่นเลือด และกลิ่นเหม็นเน่าที่เหมือนศพ แพรเดินออกจากลิฟต์ โดยหัวใจที่เต้นรัว เธอพกไฟฉายติดตัว และฉายไปตามผนัง ที่เต็มไปด้วยรอยคราบสนิม และคราบเลือดสีน้ำตาลดำ เธอเดินผ่านหน้าห้องหลายห้องที่ถูกปิดสนิท แต่แล้วห้องหนึ่งกลับเปิดแง้มอยู่ ห้องผ่าตัดหมายเลขหก เธอส่องเข้าไปในห้อง เห็นเตียงผ่าตัดเก่าๆ อยู่ตรงกลางห้อง ไฟในห้องสลัวสลัว แต่ดูเหมือนมีแสงจากหลอดไฟผ่าตัด ตรงกลางเพดานที่ยังใช้งานได้อย่างน่าแปลกใจ เธอก้าวเท้าเข้าไปในห้อง เสียงประตูปิดลงเองทันทีที่เธอเข้าไป ใครเล่นอะไรกัน แพรตะโกน แต่ไม่มีเสียงตอบ ทันใดนั้น หลอดไฟในห้องก็ดับลง เหลือเพียงเสียงแปลกๆ ดังอยู่รอบตัวเธอ เสียงกรีดร้องแหลมสูง ดังขึ้นจากเตียงผ่าตัด แพรหันกลับไปดู และเห็นบางสิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ บนเตียง มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่ เลือดไหลทะลักจากช่องท้อง ที่ถูกผ่าออกเป็นทางยาว ไส้ทะลักออกมานอกผิวหนัง ใบหน้าบิดเบี้ยว แต่ลืมตาจ้องมาทางแพร ช่วยฉันด้วย เสียงแผ่วเบาหวาดกลัว ดังออกมาจากปากที่เต็มไปด้วยเลือด แพรกรีดร้องลั่น เธอพยายามวิ่งหนีไปทางประตู แต่ประตูถูกล็อกจากด้านใน เสียงฝีเท้าดังอยู่รอบตัวเธอ เสียงครวญคราง เสียงขูดผนัง เสียงเครื่องมือผ่าตัดตกพื้น จากเงามืดด้านข้าง มีร่างของชายในชุดกาวสีขาวเดินออกมา เขาสวมหน้ากากอนามัยเลอะเลือด มือถือมีดผ่าตัดขนาดใหญ่ ใบหน้าใต้หน้ากากมีเพียงรอยยิ้ม ที่กว้างจนถึงใบหู ถึงเวลาผ่าตัดแล้ว เขาพูดเบาๆ แพรสติแตก พยายามปีนออกทางหน้าต่าง แต่บานหน้าต่างกลับเป็นผนังทึบ ไม่มีทางออกใดๆ เธอถูกลากกลับไปที่เตียง เสียงผ่าตัด เสียงร้อง เสียงเนื้อฉีกดังต่อเนื่อง ทุกอย่างมืดลง เช้าวันต่อมา เวรเปลี่ยนตอนหกโมงเช้า พี่พยาบาลเวรเช้ารายงานว่า แพรหายตัวไป ไม่มีใครเห็นเธอในห้องพยาบาล เจ้าหน้าที่ช่วยกันตามหาอยู่หลายชั่วโมง ก่อนจะมีแม่บ้านคนหนึ่ง เปิดลิฟต์ชั้นหกออก แล้วเห็นร่างของแพรนอนนิ่ง อยู่หน้าห้องผ่าตัดหมายเลขหก เธอไม่หายใจแล้ว แต่ที่น่าสะพรึงกว่านั้น คือท้องของเธอถูกผ่ากรีดออกเหมือนศพในห้องชันสูตร ทั้งที่ไม่มีเลือดตกอยู่ในจุดเกิดเหตุเลย สัปดาห์ต่อมา โรงพยาบาลปิดพื้นที่ชั้นหกอย่างถาวรอีกครั้ง ล็อกลิฟต์ ล็อกประตู ไม่อนุญาตให้ใครเข้าใกล้ แต่ทุกคืนหลังเที่ยงคืน จะมีเสียงลิฟต์ดังขึ้นเองเสมอ และหากใครกล้าเสี่ยงขึ้นไป พวกเขาอาจจะได้ยินเสียงกระซิบ ถึงเวลาผ่าตัดแล้ว แล้วคุณจะเป็นรายต่อไป